มาเบิ่งงัวงามครับพี่น้องครับเป็นงัวสาวท้องแรกเลยครับเด้อ ท้องหกเดือนแล้วครับเมื่อนี้เอาราคาขาดทุนไปเลยครับสองหมื่นสี่พันครับพี่น้องครับ คลิปนี้ต้องได้ขายแล้วครับพี่น้องครับแดงเป็นแดงปานนี้ครับหู้เป็นหู้ครับ มักให้รูปให้เก่าเด้อคุณนะ สูงร้อยเท่าใดพ่อว่าน
สามสิบแปด
สามสิบแปดคนนี้ครับพี่น้องครับงู
ก็สี่สิบ
งัวสีใหญ่ไปหนาเด้ครับนี่ครับ คุณนะสีใหญ่ไปหนาอยู่ครับเพิ่นว่าสาวท้องแรกครับ สูงร้อยสามสิบแปดครับพี่น้องครับประกันท้องเด้อครับเด้อท้องหกเดือนครับ หนังดีแห้งครับ หน้าตา งามเชื่องดีครับ จับได้ไปได้หันหน้ามาเบิ่งในพ่อว่าน นี่ งามบ่ครับพี่น้องครับสดเด้อครับ สาวท้องแรกครับสาวท้องแรกนะครับ จับได้บายได้ครับ โอ้หนังหนาดีตัวแล้วครับ นี่ครับสองหมื่นสี่ครับพี่น้องครับพ่อว่านส่งให้ร้อยโลคือเก่าฟรีเด้อครับเด้อ เรียบงามครับ หน้าตา สนใจโทรด่วนครับโทรด่วนครับคลิปนี้ครับห้ามพลาดครับ ได้ขายแท้แน่นอนนะเพราะว่านมือนี้ครับ บรรยากาศครึมๆครับสองหมื่นสี่ครับพี่น้องครับ หูแห้งครับผู้เฒ่าเลี้ยงก็ได้ตัวนี้ครับ บ่ผิดหวังครับ เพศดำปื้อๆครับ ครับ เพศดำดีกกหางใหญ่ดีครับ บ่ผิดหวังดอกครับตัวนี้ครับ พวงหางสีดำนะครับเด้อ เบิ่งกกหาง
นอกวันก็เถอะ
พุ่นน่ะกกหางโอ้ ใหญ่ยาวอัดลาด สองหมื่นสี่ท้องหกเดือน สุดยอดครับแม่นี่ครับอนาคตไปไกลๆเลยครับ ลูกสองกับสิใหญ่ก็นี่หลายอยู่ครับเพราะว่างัวกับน้ำใหญ่อยู่เด้ครับพุ่นนะครับยาวอัดลาดเลยครับ ท้องหกเดือนครับจับได้บายได้ทุกสัดส่วนครับ น้ำรางสวยดี โตจริงงามงามครับหนาดีพุ่นนะหนังครับ หนังหนาคนเรียบ พุ่นนะ สองสี่ครับ สนใจโทรหาพ่อว่านได้พิกัดอยู่บ้านหนองแสง อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับผู้ใดอยู่ใกล้ขี่รถมาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ อยู่นี่มีแต่งัวทองครับสามโตล้วนครับ แต่สิเปิดนางเอกครับตัวนี้เป็นนางเอกครับ เพราะว่าสดก็มู
โอ้ยเข้า
ทองแรก เขาคอกมหาตะผูกเด้อพี่น้องมหาตะผูกจับได้บายได้คือเก่าครับ นี่ครับ หูบ่ดื้อบ่ซน เล็บก็งาม หาหมองตียากครับตัวนี้ครับ ดีเบิดครับ เพราะว่าเปิดตัวเดียวแมันบ่ครับมื้อนี้ครับ
สองตัว
สองตัวกับงัวทองเจ็ดเดือนเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องหมื่นกว่าบาทถูกๆครับ ตัวนี้หู้แล้วละตัวนี้หกเดือนครับ สูงร้อยสามสิบแปด สองหมื่นสี่ สนใจโทรด่วนครับแม่นี่สาวทองแรก โทรหาพ่อว่านได้เด้อครับเด้อสาวทองแรกครับ ไปลาไป เดี๋ยวไปเบิ้งงัวทองตัวที่สองครับหมื่นกว่าบาทครับ ไปเบิ้งงัวทองกันเลยครับ มาเบิ้งงัวทองตัวที่สองครับ สูงร้อยสามสิบห้าบ่พ่อวาน
ประมาณ
ร้อยสามสิบห้า ลูกสามบ่อยู่ในท้อง
สามในท้อง
ท้องจักเดือนครับ
เจ็ดเดือนกว่า
เจ็ดเดือนแล้วครับพี่น้องครับ เจ็ดเดือนกว่าแล้วล่ะครับ ประกันท้องครับ เท่าไหร่ครับพ่อว่าน
หมื่นหก
หมื่นหก บุ้ยถือเป็นนาครับพี่น้องครับ สนใจนะครับเด้อฝ่าวโทษนะครับหมื่นหกทองเจ็ดเดือนกว่า หูคือกันครับตัวนี้ครับ ลูกตัวใหญ่แห้งพอออกสวงเลยครับ
ออกสวง
ทองเพเลยครับออกสวงเลยครับหมื่นหกครับพี่น้องครับ น้าดีตัวนี้ครับน้าดีแห้ง สูงร้อยสามห้า ลูกสามในท้องเพราะว่านว่า หมื่นหกครับพี่น้องครับ อ่าด่วนครับด่วนครับใครเห็นคลิปนี้แล้วครับ เพราะว่านขายถูกๆครับเมื่อนี้ครับ ขายแบบบ่เอากำไรเลยครับเมื่อนี้ครับ สนใจโทรด่วนนะครับเด้อ หนึ่งหมื่นหกพันทองเจ็ดเดือนกว่าแล้ว พิกัดอยู่บ้านหนองแสงคือเก่าครับ โอ้ยเพจดำดีขนาด คุณนะกกหาง หูได้ครับงัวเพิ่นสองตัวนี่หู หูเบิดเหรองัวเขามาในคอกนี่ครับ
ปล่อยเข้าวัตถุโต
คุณนะ
ไปถูกนะ
พุ่น ที่ขี่อีกแล้ว ระบบขับถ่ายดีแห้งครับตัวนี้
ดู
<laughs> เอากล้องขี่สองเทียแล้ว
ลูกยังสวงหนึ่งหนึ่ง
ระบบขับถ่ายดีนะครับนี่ นมกระซีเต้าแข้งขาไม่มีปัญหาครับ ลูกยันสวงตับตับเลยครับ พุ่นน่ะ โว้ หมื่นหกครับพี่น้องครับ งัวทองใส่ใหญ่ๆสูงร้อยสามห้า ถึงครับ โทรมาเด้อครับเด้อโทรหาพ่อว่านด่วนนะครับเมื่อนี้บ่าวตึงว่างเดี๋ยวจัดส่งให้ครับ ฝ้าวโทรพี่น้องฝ้าวโทร ยามฝนบ่ทันตก งัวบ่ดื้อบ่ซน
แค่เข้าปล่อยเข้าคอก
เขาข้อนี่ปล่อยเข้าเลยครับ ไปพุ่นน่ะ โอ้ยท้องเองเลงนะครับ ยังนับมือใหญ่ครับท้อง ไปละไป หนึ่งหมื่นหกพันนะครับทองเจ็ดเดือนกว่าตัวนี้ครับเป็นตัวที่สองสำหรับมือนี้ครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อเปิดราคางัวทองสองโตคอกพ่อวานครับ บ้านหนองแสงอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ สวัสดีครับผม